สวัสดีครับคุณประยง คุณวิสิตสวัสดีครับ เดี๋ยวลูกพี่ไปสภาก็อาจจะเจอผมตอนกลางคืนนะผมนั่งผมกินแล้วนอนไม่ได้แต่ผมมาโม้ให้ฟัง ผมต้องนั่งย่อยก่อน
อย่านะ
สามประสาทอูทองยังอยู่ไหมอยู่ดิ
เฮ้ย
น้องละเฮ้ย
ไทยเอ้ยโอ้ยหนามโอ้สุดยอดตักแม่งสุดยอด
ตัก มึง ได้ตังค์ไปตีกะลีมาละ
985 คนดู
ฮะไอ้สอนเจ้าทางโมกอะ
สวัสดีครับพี่บิ๊กสุดหล่อสวัสดีหมอโก้หมอโก้ก็รอไม่น้อยกว่ากันเลยหมอโก้รอหมอโก้ยาดีนะติดต่อหมอโก้ได้เลยนะครับ
โกหกอะ ว่าไงแล้ว เจ๊มา
ติดต่อหมอโก้ได้เลยยาดีๆเยอะเลยนะครับ
ฮะ
นี่
อะไร โอ้แย่งอีกผมจะกินก็แย่งอีก
เปิดให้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 
โอ้โหน้ำใจนี่พอหนวดงามนี่ไม่ธรรมดานะจิตใจนี่งดงาม
กองไว้ตรงนั้นแหละกองไว้
เลขท้ายอะไรครับท่านบอกไม่ได้เดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวมันเคลื่อน เดี๋ยวเลขมันเคลื่อน ลอตเตอรี่เนี่ยนะผมจะบอกให้นะ ทุกวันนี้แทบไม่เลือกแล้วเลขอ่ะพอถ้าเลือกแล้วถูกน่าจะถูกมานานแล้ว แม่งไม่ถูกเลยเลขที่เราคาดหวังเลย
นี่เครียดก็ไม่เคย
นี่ใบนี้รางวัลที่หนึ่ง
ผมไปดูนะมันมีกรณีนี้
ความได้มาสิ
ฮะ ไหลสดอยู่เนี่ยไหลสดอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ก็เนี่ย
ร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อย เอาช้างเทพ FC พนมตัวจริงเลย
เฮ้ยมึงเปิดหน้าดิ
ไทยรวมนั้น
คนที่ไหนเนี่ย
เลยครับ
เลยโอ้ยคนเลยขายลอตเตอรี่เยอะ
แล้วเข้ามาได้ไงเนี่ย
พอดีประตูเปิดอยู่ผมก็เลย เข้ามา
ทีนั้นเขาไม่ให้เข้า
อ๋อครับขอโทษครับ
ฟาร์มไก่ ไป
พอดีผมไม่รู้
รู้เรื่อง
ถ้าผมรู้แล้วผมก็จะไม่เข้ามา
นั่น
ไป
ขอบคุณครับพี่
โอเค
มันเป็นฟาร์มปิดปลอดโลกไง
ครับไป ว่างั้นเป็นความปิดไป
ปลอดโลกไง ฝากบอกพี่จอนครับพี่ส้มลงคลิปใหม่เกินต้าน แจ็คว่าไง เขาลงคลิปใหม่แล้วเขาบอกฝากบอกจอนว่าส้มลงคลิปใหม่สุดต้าน หยิบมือถือดิแจ็ค
ไหนลองหยิบมือถือมาดูดิ
นี่มัน
อย่าไม่ต้องเขินแล้ว
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปอะไรเขาว่าเกินต้าน
โอ๊ะ ไปทำไปเอาไปให้คนอื่นเห็นหมดบอกว่ามาส่งให้พี่ดูคนเดียว
เขาส่งไปที่เลขที่ดวงบอกแล้ววะ
เลขอะไร
ไอ add ไลน์อะ
ไอ้ดวงดู
อย่าดวง
ไอดวงกูกระตุกเงินอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะกันใหญ่เลย
น้องส้มเนี่ยทำให้
บิกินี่เลยเขาว่าบิกินี่เกินตะเขาอ๋อแสดงว่าเขาฟังลูกพี่ไงที่ว่าเอาแสงให้สว่างกว่านี้เลย ผมว่าต้องสว่างแน่เลย
ไม่ต้องให้
ดูคนเดียว
มันดูคนเดียวไม่ได้ไปโอ้โหให้สาธารณชนดู
ผมจะเอาชื่อบัญชีท่านไปซื้อหวยครับนี่7159เน้นๆล่ะบัญชีใคร 7159ลงท้ายอะ
ฮะ ที่เราไม่มีนะ
ลงท้ายบริษัทปะ
ไหน
หรือว่าสอปะ
ได้ไหมครับคุณหนิงคุณลิดา
เอาคุณลิดา
เห็นใส่ชุดว่ายน้ำแถวแถวทะเลเหรอเด็กพี่ดวงครับพี่บิ๊กสไนเปอร์เหรอ คุณไม่เหรอ พนมจะมาขอบคุณลูกพี่อยู่ครับ
เฮ้ยเรื่องอะไร
ไอ้บังมีนบอก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พูดตามความเป็นจริง
เราไม่ได้ทำอะไรให้เลยไม่ต้องเป็นไร
พี่ดวงดูคนเดียวครับเหรอ ช่องนี้ครับเหรอช่องไหนคุณกมลแอร์บ้าน โอ้1,000 คนดูเลยไม่มีใกล้มันมีใกล้ไหม
มีไก่มาขายไหมเฮ้ย
มีไก่มาขายไหมเนี่ย1,000 คนดูเนี่ยเขาได้ไม่เสียสิทธิ์กันเนี่ย
ไอ้ดวงไปจับไก่เนี่ย
เบียร์นำเนี้ยนำกินเนี้ยให้พวกไอ้
ไอ้ท็อปไม่อยู่ชิ เฮ้ยน้ำเนี่ยมึงกินหวานไม่กินน้ำเหรอ
พนมคนดังล่ะ ชื่อบัญชี TikTok ครับ
อ๋อ7159
อ๋อ
โกเซม7159นี่ไง
ผมอยู่ต้อนรับให้ครับไอ้บังมีนอยู่ไหนมานี่ดิบังมีน บังมีนอยู่เปล่า
TikTok แล้วส้มมันชื่อแล้ว
TikTok ส้มชื่ออะไรนี่ก็ไม่รู้ดิ
ให้พวกบอกดินะใครรู้
อ่ะใครรู้ชื่อ TikTok มั่งของส้มอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนน้องมัน
กราบสวัสดีท่านสสและทีมงานครับ
แอบดูก่อนเริ่ม
ไม่ใช่ว่าเพื่อนน้องมันไปทำอะไร
นี่ไอเบียร์รู้ไอเบียร์จีบอยู่
เบียร์มึงพิมพ์ดิ
เบียร์จีบ นี่คนจีบอยู่นี่คนจีบอยู่นี่
เบียร์รู้ไอเบียร์จีบอยู่
เกอร์อะ
สวัสดีครับ FC ปอไฟครับผม
เบียร์ ชอบแบบไหนวะหอย
อยู่ฟาร์มไหนครับเสีย
อาจจะเฮ้ย
อยู่ 23 ไร่ครับ อยู่ห้องครับพี่บิ๊กอยู่ห้องไม่ต้องมาแล้วจะทักทำไมล่ะบางมีนว่าจะมาช่วยอ่ะ
โอ้จบ
มานี่ดิ
เอ๊ะ
สายเชิงมีไหมมีนะลูกสุดใจตัวละ 5,000 นะทักมาได้เลยนะสุดใจของแท้นะครับ ช่วยเอาไปสร้างผลงานหน่อยเร็วของดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไอ้คิงคองมาป่วนอีกไหนล่ะมันกล้ามาล่ะพิมพ์ส้มเลยครับ SOM
ใช่ SOM
55พี่เจ๊กอะสวัสดีค่ะทุกท่าน
นี่ ต้มส่งมานี่ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลยนะ
ส้ม WM
ชักเจ๊กไปดูก่อนเพื่อนเลยนะ
โอ้ช่างเจ๊ก
ไม่ใช่
หนิวเขาไวเซกสุพรรณวัดดีเซก
ไปเจออะไร
แม่ดูก่อน
เมื่อคืนเห็นพูดในไลฟ์สดอยู่ว่าจะมาขอบคุณท่านสสเหรอ
เรื่องอะไร
พนมไม่เกี่ยวกันนะครับ
ไม่ได้ขอบคุณผมเรื่องอะไร
อ๋อ
เขาไม่ไปยุ่ง เครียดมาได้ดูท่านสสพวกพี่ๆมีความสุขโอ้ย1,100เลยเว้ย
เฮ้ย
ครอบครัวนี้อบอุ่นจริงๆช่างเจ๊ก
ไหน
ดูยังดูคลิปยัง
ช่างเจ๊กก็เร็วเหรอ พี่ดวงเอาลูกชาดำไปแอบไว้ที่ไหนล่ะคุณไพศาลสวัสดีครับพี่บิ๊กคิดถึงเจ้าเศรษฐีไหมโอ้มันตายไปแล้วนะ สวัสดีครับเสียเล่หนองเตียนสวัสดีครับ
ไหน
จะมาแบ่งแม่ไก่ด้วย บังมีนล่ะ
เอาเลยใช่ไหม
ไหนบังมีนอยู่ไหนแบ่งแม่ไก่ตัวไหนบังมีน
ไม่ไกล
สวัสดีโจกันเนอะ
ไอ้มีนมึงอะไก่มึงอะ กูเห็นจะขาดได้แล้วมึงยังไม่เอากลับอีกอะ
แต่
หาไก่มาขายครับคนเยอะแล้วใช่ไหม
ไหน
โจกันเนอร์เนี่ยไม่อยากอ่านโจอย่างเดียวได้ไหมกันเนอร์มันแสลงหัวใจ
ใช่มันอันเก่า
แล้ว
กันเนอร์มันของแสลงหัวใจครับ
ฮะ
อ๋อพนมจะมาแบ่งแม่ไก่
โอ้โห
ไอ้บังมีนบอก
ไม่มีไก่ขาย
เตะไก่ครับ
มีเลย
เลิก
แสนรักรอนนี่โอนเต็มยังครับพี่โอนเต็มได้เลยโอนเต็มได้เลยครับ
นี่
โอนเต็มได้เลยที่ผมหรือที่ดวงอะ
โอ้ยรีบตาวาวมาเลยเนี่ย
สวัสดีครับ FC โกเซมฟาร์มครับ
ไอ้เบียร์
FC พันกว่าคนไก่นุ่มต้องมาแล้ว1,200แล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย
1,200เลยเหรอ
ไก่แล้ว
เอาที่ขายเอาไก่มาขายไหม
เจ๊ก ไก่นุ่มไก่นุ่ม
อยู่ไหนบ้างวะ
พี่บิ๊กพูดคนดูเยอะ ไม่เกี่ยวละ
รถอยู่ไหน
เขาอยากดูไก่ท่านสสกัน ขอให้ท่านสสอวยพรวันเกิดนะครับ
เฮงๆรวยๆครับ
นี่
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง
เองดู โอ้โหระดับเจ้า
ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
โอ้โหพรนี้ระดับเจ้าสัวอวยพรนะ
ครับ เรื่องนายน้อยอยู่ไหน
ไม่ธรรมดา
ตังค์ไม่มี
สวัสดีพี่บิ๊กครับสวัสดีครับ 1,200 คนดู ไก่ไม่มีไหม เอาไก่บางมินมาขายบางมินไปบางมินไก่โตแล้วมาขายดิ เอามา 10% นี่ค้าขายอะ
ไอ้ท็อปอยู่ไหนท็อปอยู่ไหน
ท็อปไปกับนอนกับครอบครัวครับ
ไอ้ท็อปไป
ครอบครัว
หาลูก
น้าพนมบอกเขาไม่ตีกับท่านสสเพราะไก่เขาก็โกเสมฟาร์มครับ
ฮะ
FC โกเสมครับ
เฮ้ย ไปกินไอติมไป
FC เกาหลีครับสาธุครับท่านนี่อวยพรไปแล้วนะรวยแน่นอนระดับเจ้าสัวเขาอวยพรนะ รวยแน่
ผมอยากให้รวยทุกคนแหละอยากให้คนไทยรวยทุกคน
พี่สากำลังไลฟ์สดชนไก่เอาสาไลฟ์เหมือนกันเหรอ
จะได้ขายไก่ได้
เดี๋ยววัน
ถ้าไม่รวยกันเนี่ยจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อไก่อ่ะ
ถูก ใช่ถ้าเกษตรกรไม่มีรายได้เนี่ยเขาก็ไม่มีกำลังที่จะมาซื้อ
อยากให้รวยกันทุกคนเลย
ที่ทำเนี่ยคือทำเพื่อชาวเกษตรกรนะ
เฮ้ยเรียกคนงานมาเอาอีกที
เราประวัติหมาเล็กหมาเล็กเนี่ยหมาเล็กมันมี2ตัวถ้าเป็นรุ่นเก่าก็เป็นไก่ท่านสอซื้อมาแล้วไปชนะบ้านแตนสุรินทร์2 ล้านนะครับ
นี่มาแล้ววะ
และใจลูกดีด้วยหมาเล็กตัวเก่า
เฮ้ยไปกินไอติมมัน
ส่วนตัวใหม่เป็นไก่ที่ท็อปปั้นขึ้นมานะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเอาเสื้อใครสั่งเสื้อไว้วะ ไปกินไอติม
นี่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 
สั่งไว้เปล่า
นี
ใครไม่มาวันนี้อดแล้ว
่ น้องๆที่ก่อสร้างลูกน้องช่างเทพนะครับ
เรียกมากินไอติมไหม
ท่านสสตามมากินไอติมหมดแล้วนะครับขอบคุณครับช่างเจ๊ก
เฮ้ยไอ้พวกคนงานเด็ก
โอ้ช่างเจ๊ก
ในฟาร์มอะ เฮ้ยเด็กในฟาร์มไม่มากินไอติมกันล่ะ
อ้าวเด็กในฟ้ามากินไอติม ดูนี่ดูนี่ดูนี่โอ้โหมีขนมปังด้วยเป็นไงเล่าคุณป้ากินให้อร่อย
โอ้โห
อยากให้รวยทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวมาเอาเสื้อนะ
ยกเว้น
เฮ้ยมีแต่ไซส์
พี่ผมเลย
L อะ มึงใส่ได้ป่ะ ไอ้เหี้ย